เหมือนกับข่าวต่อไปนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวจากคำบอกเล่าที่เล่ากันมาของชาวบ้านแล้วมันเกิดขึ้นกับเขาจริงๆนะคะจะพาไปที่ตำบลคลองกระจังจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
นี่คุณผู้ชมดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้เลยอะเรื่องมันมีอยู่ว่าชาวบ้านนะคะคนนี้นะคะเขากำลังทำงานบ้านอยู่ที่บ้านของตัวเอง
ครับ
แล้วก็อยู่กับหลานชายคนที่เขาอุ้มอยู่อ่ะหลานชายวัยสองขวบเท่านั้น
เออ
ขณะที่เขากำลังวุ่นวายอยู่กับการทำงานบ้านเนี่ยนะก็ปล่อยหลานชายเล่นอยู่บริเวณบ้านนั่นแหละโดยที่เขาไม่ได้แบบว่าสนใจอะไรมากมาย
อืม อืม
ประมาณสิบห้านาทีผ่านไปเขาบอกว่าแป๊บเดียวเท่านั้นหันมาอีกทีนึงเอ๊ะ
อะไร
หลานชายเขาหายตัวไปค่ะ
เออ
หายตัวไปแบบปริศนาหายตัวไปไหนก็ไม่รู้ไม่มีร่องรอยเลยก็เลยรีบแจ้นเลยไปขอความช่วยเหลือให้ชาวบ้านช่วยออกตามหาหน่อยหลานฉันหายเนี่ยอยู่ในบ้านดีๆหายไปไหนก็ไม่รู้
ครับ อา
ในระหว่างการค้นหานะคะเกิดเหตุการณ์ที่เขาบอกว่ามันทำให้ขนลุกอ่ะ
ยังไง
แล้วสุดท้ายก็เจอหลานชายด้วย
เหรอ?
เหตุการณ์ที่ทำให้ขนลุกคืออะไรตั้งใจฟังนะคุณ นางลำยองถุงจอหอนะคะยายของเด็กชายก็คือน้องธันวาศรีลา น้องสองขวบคนเนี้ย
ครับ
น้องธันวาเนี่ยหายตัวไปใช่ไหมคุณยายก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เออ
หลังจากที่หลานหายตัวไปตอนแรกเนี่ยยายก็คิดว่าเฮ้ยหลานอาจจะไปเล่นซุกซนอยู่แถวบ้านใกล้เรือนเคียงหรือบ้านเพื่อนหรืออะไรยังไง
ครับ
ค่ะ
ก็เลยออกไปตามหาแต่พอออกไปตามหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอคุณก็เลยหุยใจร้อนแล้วอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่สุขแล้วรีบไปแจ้งขอความช่วยเหลือชาวบ้านและก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะช่วยกันตามหาระดมกำลังกันหาจนเนี่ยมืดค่ำพลบค่ำแบบนี้เวลาก็ประมาณหนึ่งทุ่มเศษ
อืม อ้อ
ก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ามีพลเมืองดีไปพบน้องธันวาแล้วค่ะ
ครับ
พบน้องธันวาอยู่ที่บริเวณกลางทุ่งนาเลยแล้วห่างออกไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะห่างออกไปประมาณเจ็ดกิโลเมตร
เดี๋ยวนะ
ไม่ใกล้เลยนะ
เด็ก สอง ขวบ
เดินไปเจ็ดกิโลเมตรคนเดียวไม่ได้นะคะ
เดินทาง
โอ้โฮคุณ
ไปอีกหมู่บ้านประมาณ เจ็ด กิโล
แล้วใช้เวลาแค่ช่วงนั้น
อ๋อ
สิบห้า นาทีใช่ไหมคะ?
ใช่สิบห้านาทีคือหายแวบไปแล้วแต่ว่าเขาหากันอยู่เนี่ยจนประมาณดึกดื่นนะคะประมาณทุ่ม
อืม
อืม
กว่าๆก็ไปเจอน้องเขาอ่ะเจ็ดกิโลคุณต้องใช้เวลาเดินนานเหมือนกันนะ
เออ
ค่ะ
คืออันเนี้ยคุณผู้ชมภาพเนี้ยมันเป็นภาพจุดที่พลเมืองดีไปพบน้องแล้วไปเจอน้องเขานะคะ
โอ้
พอไปถึงแล้วก็พบว่าเป็นน้องธันวาจริงๆด้วยอ่ะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงหลังจากที่สอบถามน้องก็คือไปพูดคุยกับน้องธันวาแหละแต่ก็ต้องเข้าใจเนาะน้องสองขวบอะนะคุณนะ
จ้ะ
ถามน้องว่าเฮ้ยน้องธันวามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงน้องเขาตอบว่าอะไรรู้ไหม
อืม
เขาพามาแต่เขาหายไปแล้ว
อ้าว
อุ๊ย
ยายก็เลยถามน้องต่ออีกเขาเนี่ยใครเขาเนี่ยใครใครพามาเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงหน้าตาแบบไหนรูปร่างแบบไหนน้องก็ไม่ตอบ
อืม
พูดแต่คำในลักษณะเดิมว่าเขาพามาแต่เขาหายไปแล้วไปฟังเสียงยายเล่าให้ฟังกันดีกว่าค่ะ
อืม อ้าว
บอกแต่ว่าเขาพาไปมันพาไป
อ๋อ อืมเขาพา
ไปไกล
เขาพาไปไปไกล
ใช่ ไปไกลหนูเหนื่อยไหมลูกไม่เหนื่อย
อืม
หนูไม่เหนื่อย
นี่บอกว่าหนูไม่เหนื่อยเขาพาไป
อืม
โอ
นี่
้
เรื่องราวมันยังไม่ได้จบแค่นี้นะคะคุณผู้ชมมีชาวบ้านคนหนึ่งมาบอกมาบอกกับคุณยายน้องธันวาเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าตัวเขาเนี่ยปลูกแตงโมอยู่ตรงข้ามกับจุดที่พบน้อง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกด้วย
ยังไง
ไปฟังอีกครั้งชัดๆจ้ะ
ใช่ค่ะเห็นไกลๆว่าเป็นเด็กสองคนไปด้วยกันค่ะ
อืมครับ
แล้วเขาได้ยินฝั่งทางนี้โวยวายกันคือตะโกนเรียกอะค่ะเขาก็เลยโทรมาบอกว่าเห็นเด็กสองคนเดินกลับไปแล้ว
อืม อืมครับผม
ค่ะแต่ความจริงเด็กหายคนเดียว
เออ
เออ
คือเห็นเด็ก สอง คน จูงไม้จูงมือกันเดินไป
เห็นเด็กสองคน ใช่แต่น้องธันวาบอกเขาพามาแต่เขาหายไปแล้ว
เออ แล้วไอ้เด็กคนนั้นที่จูงมือไปมันหายไปไหนอะ
อุ้ย นั่นน่ะสิหายไปไหนอะฟังแล้วขนลุกไหมคุณ
เออ
คือเอาอย่างนี้นะคุณผู้ชมเราไม่รู้นะว่าความจริงคืออะไร
เออ
เรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วคืออะไรจะมีคนมาลักพาตัวเด็กหรือเปล่าอันนี้น่าตั้งข้อสงสัยเหมือนกันนะคะแต่ว่าหรือว่ามันจะเป็นเรื่องสิ่งเร้นลับจริงๆตามความเชื่อของชาวบ้านที่เขาเล่ากันมาอันนี้มันพิสูจน์กันไม่ได้แต่อยากให้ตระหนักตรงนี้นิดนึงว่าเราอยู่บ้านกับหลานกับลูกเลยเนาะ
ค่ะ อืม
เออ
เสี้ยววินาทีมันก็คลาดสายตาไม่ได้นะคะอันนี้โชคดีนะที่พบน้องอ่ะ
ใช่ไหม อืม
แล้วน้องยังมีชีวิตนะคะ
ครับ
ค่ะ
หลายๆกรณีที่น้องหายตัวไปแล้วน้องเสียชีวิตนี่ก็มีเหมือนกันเพราะว่าเด็กอะค่ะเขาไม่รู้หรอกว่าใครจะพาไปไหนทำอะไรเพราะฉะนั้นดูแลสอดส่องบุตรหลานของท่านให้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ
อืม อืม ค่ะ นี่ถือว่าโชคดี อย่างน้อยก็หาน้องเจอแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะคุณผู้ชม